กระแสคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติหลังมีการยืนยันอย่างเป็นทางการว่า ประเทศไทยได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL สองพันยี่สิบหก ในสนามที่ สอง นั้นเต็มไปด้วยความดีใจความตื่นเต้นและความคาดหวังอย่างเห็นได้ชัด โลกโซเชียลแทบทุกแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอล ไม่ว่าจะเป็น X Facebook Instagram Reddit หรือ YouTube ต่างมีแฟนกีฬาจากหลากหลายประเทศเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลาม หลายคนบอกตรงกันว่า นี่คือข่าวดีของวงการวอลเลย์บอลโลก และประเทศไทยเหมาะสมที่สุดสำหรับการเป็นเจ้าภาพในเอเชีย เสียงเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ แต่สะท้อนถึงภาพลักษณ์ที่ไทยสร้างมาอย่างต่อเนื่องในฐานะประเทศที่จัดการแข่งขันกีฬาได้อย่างอบอุ่น เป็นมิตรและเต็มไปด้วยสีสัน แฟนวอลเลย์บอลจากยุโรปจำนวนไม่น้อยแสดงความดีใจที่ได้เห็น VNL กลับมาจัดในเอเชียอีกครั้งโดยเฉพาะในประเทศไทยหลายคอมเมนต์จากฝรั่งเศสอิตาลีและโปแลนด์ระบุว่าพวกเขาประทับใจบรรยากาศการแข่งขันในไทยจากครั้งก่อนๆที่เคยจัดทั้งแสงสีเสียงการต้อนรับของอาสาสมัครและความคลั่งไคล้วอลเลย์บอลของแฟนชาวไทย ดูแข่งที่ไทยทีไรนักกีฬาดูมีพลังมากขึ้นทุกครั้งคือหนึ่งในประโยคที่ถูกกดไลค์และแชร์ต่อจำนวนมาก แฟนชาวอิตาลีรายหนึ่งถึงกับเขียนว่า เขาดู VNL เพื่อรอแมตช์ที่แข่งในไทยเป็นพิเศษ เพราะรู้สึกว่าบรรยากาศในสนามส่งผ่านมาถึงหน้าจอได้จริง ในขณะที่แฟนวอลเลย์บอลจากอเมริกาเหนือ โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาและแคนาดา ต่างแสดงความตื่นเต้นในมุมของการท่องเที่ยวหลายคนมองว่าการได้ตามทีมโปรดมาแข่งขันที่ไทยคือโอกาสทองในการผสมผสานกีฬาเข้ากับการท่องเที่ยว วอลเลย์บอลระดับโลกบวกอาหารไทยบวกทะเลสวยๆเท่ากับทริปในฝัน คือคอมเมนต์ที่สะท้อนความรู้สึกของแฟนจำนวนมาก พวกเขายังชื่นชมการเดินทางที่สะดวก ค่าใช้จ่ายที่ไม่แพงเมื่อเทียบกับยุโรป และความเป็นมิตรของคนไทยซึ่งทำให้การเดินทางมาดูการแข่งขันไม่ใช่เรื่องน่ากังวลแต่กลับเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ แฟนวอลเลย์บอลจากประเทศในเอเชียเองก็ไม่แพ้กัน คอมเมนต์จากญี่ปุ่นเกาหลีใต้จีนและฟิลิปปินส์เต็มไปด้วยความยินดีที่ไทยได้เป็นเจ้าภาพอีกครั้ง หลายคนมองว่าไทยเป็นศูนย์กลางวอลเลย์บอลของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการได้จัด VNL สนามที่ สอง จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของวอลเลย์บอลเอเชียในสายตาชาวโลก แฟนชาวญี่ปุ่นรายหนึ่งเขียนว่าไทยคือประเทศที่เข้าใจวอลเลย์บอลจริงๆทั้งในแง่เกมและแฟนกีฬา ส่วนแฟนจากฟิลิปปินส์บอกว่าเขารู้สึกเหมือนได้จัดการแข่งขันร่วมกับไทย เพราะวัฒนธรรมความสนุกและความหลงใหลในกีฬาใกล้เคียงกันมาก หนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงบ่อยที่สุดในคอมเมนต์ของแฟนต่างชาติ คือพลังเชียร์ของแฟนวอลเลย์บอลไทย หลายคนยกให้เป็นหนึ่งในกองเชียร์ที่ดีที่สุดในโลก ไม่ใช่แค่เสียงดังแต่เป็นการเชียร์อย่างมีจังหวะ มีสีสันและให้เกียรตินักกีฬาทุกทีมแฟนชาวบราซิล ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีแฟนวอลเลย์บอลคลั่งไคล้ ยังยอมรับว่าบรรยากาศในสนามของไทยมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มันไม่ใช่ความกดดันแต่มันคือพลังบวก เขาเขียนไว้ในคอมเมนต์หนึ่งและมีแฟนจากหลายประเทศเข้ามาเห็นด้วยอย่างรวดเร็ว อีกมุมหนึ่งที่แฟนต่างชาติพูดถึงอย่างกว้างขวาง คือความพร้อมด้านการจัดการแข่งขัน หลายคนอ้างอิงถึงประสบการณ์จาก VNL และทัวร์นาเมนต์ระดับโลกที่ไทยเคยเป็นเจ้าภาพ ทั้งในวอลเลย์บอลหญิง วอลเลย์บอลชาย และกีฬาประเภทอื่น ๆ ระบบการจัดการความตรงต่อเวลาการถ่ายทอดสดและคุณภาพสนามล้วนได้รับคำชมอย่างต่อเนื่องแฟนจากเยอรมนีรายหนึ่งกล่าวว่า บางประเทศร่ำรวยกว่าแต่จัดแข่งได้ไม่ราบรื่นเท่าไทย ซึ่งเป็นคำชมที่สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพที่ไทยสั่งสมมา ความตื่นเต้นยังขยายไปถึงตัวนักกีฬาเอง เมื่อคอมเมนต์จากแฟนหลายประเทศอ้างถึงบทสัมภาษณ์ของนักวอลเลย์บอลระดับโลกที่เคยพูดถึงการมาแข่งที่ไทยในแง่บวก ไม่ว่าจะเป็นความอบอุ่นจากแฟนๆ หรือความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตระหว่างทัวร์นาเมนต์ แฟนชาวเซอร์เบียรายหนึ่งเขียนว่า ถ้านักกีฬาแฮปปี้เกมมันก็จะสนุกขึ้น และเขามองว่าการเลือกไทยเป็นเจ้าภาพคือการตัดสินใจที่ดีของฝ่ายจัด VNL เพราะจะส่งผลต่อคุณภาพการแข่งขันโดยรวม นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์ที่พูดถึงความสำคัญเชิงสัญลักษณ์ขององค์การที่ไทยได้จัด VNL สองพันยี่สิบหก สนามที่ สอง หลายคนมองว่านี่คือสัญญาณว่าวอลเลย์บอลโลกกำลังให้ความสำคัญกับตลาดเอเชียมากขึ้น และประเทศไทยคือหนึ่งในประเทศที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุด แฟนจากอาร์เจนตินาระบุว่าวอลเลย์บอลไม่ควรจำกัดอยู่แค่ยุโรปหรืออเมริกาใต้ และเขาดีใจที่ได้เห็นการแข่งขันระดับสูงถูกนำไปจัดในประเทศที่มีวัฒนธรรมแตกต่าง แต่เต็มไปด้วย passion แฟนวอลเลย์บอลหญิงจำนวนมากจากทั่วโลกยังแสดงความตื่นเต้นเป็นพิเศษ เพราะไทยเป็นประเทศที่มีภาพลักษณ์แข็งแกร่งในวอลเลย์บอลหญิง และมีฐานแฟนที่ให้การสนับสนุนอย่างต่อเนื่อง คอมเมนต์จากแฟนชาวตุรกีระบุว่า เขาชอบดูวอลเลย์บอลหญิงแข่งที่ไทย เพราะบรรยากาศในสนามช่วยขับเน้นอารมณ์ของเกมได้ดี และยังเป็นเวทีที่ทำให้นักกีฬาจากหลายชาติได้รับความสนใจอย่างเท่าเทียม ไม่ใช่แค่ทีมใหญ่เท่านั้น ความรู้สึก ดีใจแทนไทย ปรากฏชัดในคอมเมนต์จากแฟนหลายประเทศ โดยเฉพาะจากชาติที่เคยไปเยือนไทยหรือเคยดูการแข่งขันที่จัดในไทย พวกเขามองว่านี่คือผลลัพธ์จากความทุ่มเทและความรักในกีฬาของคนไทย แฟนจากสเปนเขียนว่า ไทยไม่ได้จัดแข่งเพราะโชคแต่เพราะพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาทำได้ดีจริง ประโยคนี้ถูกแชร์ต่อพร้อมอิโมจิปรบมือจำนวนมาก อีกประเด็นที่ถูกพูดถึงคือเรื่องเวลาแข่งขัน แฟนจากยุโรปบางส่วนยอมรับว่าการแข่งในเอเชียอาจทำให้เวลาถ่ายทอดสดไม่สะดวกสำหรับพวกเขา แต่ส่วนใหญ่กลับมองในแง่บวกว่า นี่คือโอกาสได้ดูวอลเลย์บอลในช่วงเวลาที่แตกต่าง และยังช่วยขยายฐานผู้ชมทั่วโลก แฟนจากเนเธอร์แลนด์รายหนึ่งบอกว่า เขาไม่ติดที่จะตื่นเช้ามาดูหากแลกกับบรรยากาศการแข่งขันที่ยอดเยี่ยมจากไทย คอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลรุ่นใหม่ก็สะท้อนความตื่นเต้นในอีกมิติหนึ่ง หลายคนพูดถึงคอนเทนต์โซเชียลมีเดียที่จะเกิดขึ้นจากการแข่งในไทย ไม่ว่าจะเป็นคลิปบรรยากาศสนามแฟนเชียร์นักกีฬาเดินเที่ยวหรืออาหารท้องถิ่นแฟนจากออสเตรเลียเขียนว่า วี เอ็น แอล ที่ไทยคือขุมทองของคอนเทนต์ และมองว่ามันจะช่วยดึงดูดคนรุ่นใหม่ให้เข้ามาสนใจกีฬาวอลเลย์บอลมากขึ้น ในภาพรวมคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลต่างชาติสะท้อนความรู้สึกเดียวกันอย่างชัดเจน คือความดีใจและความตื่นเต้นที่ประเทศไทยได้รับโอกาสเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก สนามที่ สอง ไม่ใช่แค่ในฐานะผู้จัดแต่ในฐานะประเทศที่มีบทบาทสำคัญต่อการเติบโตของวอลเลย์บอลโลก หลายคนเชื่อว่าการแข่งขันที่ไทยจะเต็มไปด้วยคุณภาพ ความสนุกและความทรงจำดีๆ ทั้งสำหรับนักกีฬาและแฟนกีฬาและนี่คือเหตุผลว่าทำไมข่าวนี้ถึงถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในคอมมูนิตี้วอลเลย์บอลทั่วโลก ความคาดหวังได้ถูกตั้งไว้สูงมาก และจากเสียงตอบรับเหล่านี้ดูเหมือนว่าประเทศไทยจะพร้อมและเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะทำให้ วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบหก สนามที่ สอง กลายเป็นหนึ่งในสนามที่น่าจดจำที่สุดในประวัติศาสตร์ขององค์การแข่งขันรายการนี้